จากแผนผังบ้านหนึ่งหลังนำมาซึ่งการสืบหาเบาะแสเหตุฆาตกรรมสุดสยองในบ้านวิกลคนประหลาด ซีรีส์นิยายชวนขนลุกที่มียอดขายมากกว่า หนึ่งล้านเล่ม และถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ เรื่องราวของบ้านที่ซ่อนความลับดำมืดเกินคาดเดา บ้านวิกลคนประหลาดเล่มหนึ่ง ปฐมบทของเรื่องราวสั่นประสาท เมื่อนักเขียนสาวถูกขอให้ช่วยดูแผนผังบ้านหลังหนึ่ง เธอจึงส่งแผนผังบ้านให้นักออกแบบไขข้อสงสัยเกี่ยวกับพื้นที่ประหลาดของบ้านหลังนี้ แต่เธอกลับได้รับคำตอบที่ไม่คาดฝัน ว่าบ้านหลังนี้อาจเป็นบ้านของฆาตกร เพื่อคลายปมสงสัย เธอจึงสืบที่มาของบ้าน แต่ยิ่งสืบลึกลงไป ยิ่งพบกับเงื่อนงำสุดขนลุก บ้านวิกลคนประหลาดเล่มสอง หลังจากนักเขียนสาวนำเรื่องราวของบ้านสุดสะพรึง มาเขียนเป็นหนังสือบ้านวิกลคนประหลาด เธอก็ได้รับแผนผังบ้านที่มีพื้นที่ลึกลับเข้ามามากมาย ในจำนวนนั้น มีบ้าน สิบเอ็ด หลังที่ดึงดูดเธอให้อยากสืบหาที่มาของพื้นที่ประหลาดของบ้าน และนำมาซึ่งการไขปริศนาครั้งใหม่ที่มีความลับดำมืดซุกซ่อนอยู่ บ้านวิกลเล่มหนึ่ง มังงะจากจินตนาการสุดหลอนของนิยายบ้านวิกลคนประหลาด ได้ถูกนำมาถ่ายทอดอีกครั้งในรูปแบบการ์ตูน ที่จะฉุดคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของบ้านประหลาดสุดสะพรึงแบบเต็มสองตา ร่วมไขปริศนาเปิดประตูสู่บ้านชวนสั่นประสาทไปกับบ้านวิกลคนประหลาด